เสร็จแล้วนะคะ เมนูวันนี้ของเรา ตำถั่วทะเลถาดนะจ๊ะ เบิ่งได้เลยพี่น้อง แซ่บๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองไว้สุภุสุคนวันนี้วิกกี้สิพามากินตำถั่วถาดนะจ๊ะ อันนี้ถั่วเขาซื้อมา อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะจ๊ะเด้อ นี่พริกนะจ๊ะมะนาวมะเขือเทศ ปูม้าจ้ะน้ำมะขาม เดี๋ยวสิมาตำกันเด้อจ้ะเด้อ ตำเผ็ดๆจักหน่อย กระเทียมจ้ะแล้วแต่มักเลย ใส่ถั่วลงไปเลยจ้ะ สูงไม่ไหวเลยจ้ะ ตำพออยากเลยจ้ะ ใส่มะเขือที่เราหั่นไว้ มะนาวเลยจ้ะ มะเขือเทศ ปูค่ะ น้ำมะขามของเรา ผงนัวค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายแล้วแต่ผู้มักเด้อจ้ะ น้ำปลาร้าแซ่บๆปลาจักหน่อยค่ะ น้ำตาล ตามซอสเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพ้อกับช่องวิกกี้อิสานพาแซบเด้อจ้า มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินตำถั่วถาดทะเลเด้อจ้า เมนูเด็ดของเฮามื้อนี้ ตำถั่วเด้อจ้าเส้นข้าวปุ้นเวียดนามค่ะต้มใหม่ๆต้มเอง หอยเด้อจ้าหอยแครงต้ม มันมันหน่วยใหญ่ก็เลยต้มให้สุกแน่จ้า ปลาหมึกเด้อจ้า ปลาหมึกหนวดปลาหมึก หมึกดองหั่นค่ะ แล้วก็เป็นปูเด้อค่ะเด้อปูม้าสดๆมีตำใส่น้ำหน่อยหนึ่งเด้อจ้ะอันนี้สดๆเลยสกินสดๆแล้วก็กินกับน้ำมันเด้อ มะเขือเฮาผัก แล้วก็เป็นใบสลัดเด้อจ้ะ มาซิมมากินนำกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มาจุ่มกันกินเด้อจ้ะ แซ่บๆ อืม ความเผ็ดนี่บ่อย่าบอกไผเด้อค่ะสุดยอด ตำบ่เผ็ดมันบ่แซ่บเด้อจ้ะ ปกติก็ตำมันมะกอเด้อจ้ะบัดนี้มื้อนี้คิดว่าอยากตำบักถั่วจ้ะ อืม แซ่บแซ่บ ปูแล้วก็แช่น้ำไว้ ให้น้ำนัวมันเข้าจ้ะ กินสดๆเนื้อหวานๆ กับปลาหมึกของเฮานะจ้ะ อืม เฮ็ดงานมาเมื่อยๆพี่น้อง คิดอยาก กินแนวเติมพลังให้เจ้าของนะคะเมื่อย สิได้มีเหี่ยมีแฮงสู้ต่อ หนวดหมึกเฮา กินข้าวปุ้นฮองท้องก่อนเด้อจ้ะ อันนี้มันเผ็ดเดี๋ยวมันสิแสบท้องเนาะ เทคนิค กินผู้เดียวก็ใช้มือโดยอยู่เด้อจ้ะ ปกติกินผู้เดียวก็ใช้มือแซ่บกว่าจ้ะแต่ว่า คันกินหลายคนก็เฮาก็สิมีมารยาทในการกินแหน่แล้วจ้ะ เฮากินมูมามบ่ได้อยากอายเพิ่น ผักงามๆ จิ้มน้ำมันจ้ะ อืม อืม เนื้อหวานๆนะคะสดๆ อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะ สุดยอด หอยแครง ตัวใหญ่หลายตัวมันสุกๆจังหน่อย จังบ่คาว อืม หนึบหนับหนึบหนับ หนวดปลาหมึกนะคะ แกรม กินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม มะเขือ แก้เผ็ดจังหน่อยนะจ๊ะเนาะ โอ้ มะเขือเทศผิวดีนะคะ อืมแต่จะกินยังเนี่ย หลาย หอยนะคะหอยหอย หอยตัวอ้วนตัวใหญ่ อืม น้ำรวดเลย เต็มปากจะมับ บาดนี้ อืม จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องใหม่นำแหน่เด้อจ้า เพิ่งสิเฮ็ดคลิปได้เดือนเดียวเองนะคะ มีเวลาเฮ็ดแหน่บ่มีเวลาเฮ็ดแหน่ เข้ายุ่งงานก็บ่ได้เฮ็ดค่ะ แต่ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาเด้อจ้า ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเด้อจ้า อืม ตัวอ่อน มันพลอยดีเด้อค่ะ ใหญ่หลายมันหยาบ อืม เฮ็ดพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องวิกกี้อิสานพาแซบนำเด้อจ้า ถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์นำเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิมีคลิปใหม่ๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเด้อจ้า เผ็ดแห้งจ้ะเผ็ดแห้ง ว่าสิฟ้าวกิน ฟ้าวกินเด้อค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ